เสียดายของกินให้หมดนะ
หลอดอยู่พี่ละจ้า
อุ้ยอุ้ยอย่าค่ะ อย่าค่ะหลอดที่ใส่ค่ะ
พี่ค่ะ
โอ้เนาะไม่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  คือสุดท้ายน่ะเขาต้องเปื้อนให้ได้คนเนี้ย
แมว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 
รู้อยู่ ตอนจบเปื้อนตลอด
เปื้อนตลอดเลย
อืม อืมอ่ะอ่ะเลยค่ะ เสียงดังอึกอึกอึกเลยเอาใหม่อีกเอาใหม่อีก
อืม
โอ้โห เก่งมากน้องพลอย น้องเพชรกินหมดเลย เหลือแต่พี่พลอยยังไม่หมดเนาะอ๋อพี่พลอยต้องกินให้หมดนะ กินให้หมดถึงจะเก่งนะ
แม่จ๋า
จ๋า
คนสอนแม่ คนผู้นี้ต้องนาอาดกับพอ อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นถนัดทางบู่เพิ่นผู้นี้อืมเพิ่นผู้นั้นเพิ่นสายหวานสายคอย พ่อขอ
พี่จ๋า
พี่จ๋า
พี่ของจังเลย
อย่าเพิ่งปิดนะลูก
มานี่มานี่มานี่เร็วเพชร มาเร็ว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 
พ่อเหรอ พ่อโทรมาอาชีอาชีโทรมาเอ้ยอย่าปิดนะอย่าปิดนะอย่าปิดไม่ต้องปิด ไม่ต้องปิด
ไม่ปวดแล้ว
โอ้ย
ปวดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ ปิดแล้วไม่ต้องปิดเลยนะ ใครโทรมาลูก
อาทิตย์
อาร์ที่จ๋า
อาทิตย์
อาร์ที่จ๋ากินหมดไหมลูก
อาอาทิตย์
ออกแล้วเสือ
ตังไหน
พี่เมื่อไหร่จะมา
กระเป๋า
อย่าอย่าไม่ต้องดึง
บาปูก็
วันนี้ต้องมัดให้ตายเลย
ไหนบอกซี่บอกอาร์ที่หนูอยู่กับใคร หนูอยู่กับใคร
อาเด้ยเจ้าเบิ้งเอารถเดี๋ยวยายเอาเสือมาปูให้มันจะได้เล่นตรงนี้ใช่ลูก เพราะว่า มันไอ้นั่นมันเป็นน้ำ
ว้าวปูนั้น
บ๊ายบายอาร์ตก่อน
โอ้
บ๊ายบายอาร์ต
โอ้ ยเวย
อ๋อแม่เอายางมาหน่อยจะมัดผม
อามาที่ไหนค่ะ
เบิ้งพออันเบิ้งแม่กับลูก แม่กับลูกหยอกกันพี่น้องเอ้ย
สีผม
หวีผม เอาหวีให้ยาย คนหนึ่งหวีคนหนึ่งมัดอ่ะ อืม อืม
มาแล้ว
อืมอืม
เลยรับเลย
มัดเลย มัดเลย
มา
เสร็จยังคะ
ว้าย
โอ้ย สวยสุด
โนบีโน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 ไม่ไม่แม่แม่โน.
โน
<laughs> ไม่โนโนแม่เฮ้ยใครเนี่ย <laughs> พลอยจ๋าพลอยจ๋า อ้าวทำไมไม่มีเสียงพลอยจ๋า
จ๋า
เอาเพชรต้นไหนเพชรจ๋า เพชร เพชรจ๋า ดูเวลายายเรียก เพชรจ๋า เอ้าไม่จ๋าเลยยางดีดเลยปักเพชรจ๋า
จ๋า
อ่ะพลอยจ๋า
จ๋า
โอ้โห
โอ้โหเด็ดสวยมากสวยมาก
โอ้สวยมากโอ้ยสวยมากแม่ชอบมากเลย
โอ้ยสวยมาก
ชอบมากชุดเนี้ย
ไปเจอ
อืมบ่ไปใส่มาใส่ตรงนี้